สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยเรื่องดินน้ำลมไฟ เป็นภาคสองนะครับ ภาคแรกนี่คือดินน้ำลมไฟตอนเช้าที่จะเปลี่ยนชีวิตท่านไปตลอดกาล แต่ภาคสองนี่เป็นดินน้ำลมไฟที่จะทำให้ท่านหลับลึกมากกว่าเดิมอย่างน้อย สอง เท่าแบบง่ายๆ โอเค ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับเรื่องของการหลับเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นปัญหาของคนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในโลกใบนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราแก้ได้อะ มันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย คือดีกว่าคนจำนวนมากของคนในโลกใบนี้ และบางครั้งเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะแก้ยาก แต่ผมบอกเลยมันไม่ได้ยากขนาดนั้น ถ้าลองเอาสูตรดินน้ำลมไฟ ที่ผมจะบอกของท่าน ผมจะบอกท่านวันนี้เอาไปใช้ดูนะครับ นักเรียนในคลาสของผมหลายพันคนลองเอาไปใช้ดูแล้ว แล้วชีวิตเขาดีขึ้นมากๆ ผมเอาออกมาแชร์นะครับ เพื่อให้ท่านลองนำไปใช้ดูได้ด้วยนะครับ ลองกันดูนะครับ โอเคนะครับ ข้อแรกนะครับ ข้อแรกนะครับ เริ่มจากดินก่อนนะ Earth หรือดินนะครับ ดินเนี่ยมันหมายถึงการเชื่อมต่อ การ connect กับโลกของเราใบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแล้วเนี่ยถ้าท่านอยากหลับลึก มันจะต้องมีการเชื่อมต่อและการตัดการเชื่อมต่อ สอง อย่างรวมกันนะครับ การเชื่อมต่อก็คือเชื่อมต่อกับโลกที่แท้จริง และตัดโลกเสมือนออกไป ก็คือการตัดเรื่องของอินเทอร์เน็ต ตัดเรื่องของโซเชียลมีเดียออกไปตั้งแต่หกโมงเย็น ตั้งแต่หกโมงเย็นผมขอแนะนำให้ท่านตัดโซเชียลมีเดียออกไปนะครับ เท่าที่แบบคือถ้าจะดูก็คือต้องแบบจำเป็นจริงๆ เอางี้แล้วกัน แต่ถ้าเป็นไปได้ตัดออกไปเลย แล้วก็เชื่อมต่อก็คือเชื่อมต่อกับพื้นโลกนะครับ ตอนเย็นๆ เช่น ห้าโมงเย็นนะครับ ผมแนะนำให้ท่านทำ grounding นะครับ ก็คือเดินเท้าเปล่านะครับ บนสนามหญ้าในที่โล่งกว้าง แล้วก็หายใจลึกๆเข้าไปด้วยเพื่อให้ร่างกายเราผ่อนคลาย แบบนี้เป็นต้นนะครับ ไม่ว่าจะเดินบนหญ้า เดินบนพื้นดิน พื้นหิน พื้นทราย ถ้าเปียกน้ำด้วยยิ่งดี ลองดูนะครับ ข้อที่สองครับคือไฟครับ ไฟคือการอาบน้ำอุ่นครับ การอาบน้ำอุ่นเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีอุณหภูมิลดลงครับ ร่างกายสมองเนี่ยจะรับรู้ว่าเฮ้ยจำเป็นที่จะต้องพักผ่อนแล้วนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิในร่างกายลดลงเหมือนเวลาที่เราจะจำศีลแบบนั้นนั่นเอง และ ตัวน้ำอุ่นเนี่ยนะครับจะทริกเกอร์นะครับกระตุ้นเมลาโทนินให้หลั่งออกมาดี ดังนั้นผมแนะนำให้ท่านอาบน้ำอุ่นราวๆสักช่วงหกโมงเย็นหรือทุ่มหนึ่งแบบนี้นะครับ เมลาโทนินเนี่ยจะหลั่งดีเลย สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่มเนี่ยท่านหลับสบายเลยนะครับ และอีกอันนึงเกี่ยวกับเรื่องของไฟก็คือเรื่องของแสงครับ แสงสีฟ้าต้องตัดทิ้งเนาะ หน้าจอเอาออกหมดนะครับ อย่างแย่ที่สุดคือ สองทุ่มท่านต้องเลิกแล้วนะครับ และแสงแสงในห้องนอนแนะนำเป็นแสงสีส้มประมาณ สามพัน เคลวิน แบบนี้นะครับ จะทำให้ท่านหลับดีหลับลึกนั่นเองนะครับ มาต่อกันข้อที่สามครับ นั่นก็คือเรื่องของ water หรือน้ำนั่นเองครับ น้ำนี่ก็สำคัญมากนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการดื่มน้ำครับ บางคนบอกว่าดื่มน้ำแล้วจะปัสสาวะบ่อย ผมแนะนำว่าให้ท่านดื่มน้ำเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ซีซี นะครับก่อนเวลาสองทุ่มเพราะเวลานอนที่ดีคือเวลาสี่ทุ่มเนาะสองชั่วโมงนี้โอเคแล้วนะครับถ้าสามารถดื่มน้ำได้ทำไมผมถึงแนะนำล่ะเพราะว่าทั้งคืนเราจะขาดน้ำและน้ำที่ผมแนะนำผมอยากให้ท่านเติมเกลือชมพูลงไปสักครึ่งช้อนชาเพื่อเสริมแมกนีเซียมและโพแทสเซียมซึ่งจะทำให้ลดการเป็นตะคริวแล้วร่างกายผ่อนคลายท่านสามารถหลับได้ดีขึ้นอย่างน้อยเนี่ย สองถึงสาม เท่าแบบง่ายๆเลยนะครับเทคนิคแบบ easy มากๆมาต่อกันครับในเรื่องของลมนะครับเราไปหมดแล้วนะดินน้ำไฟแล้วก็มาลมนะครับลมก็คือเรื่องของ meditation ในเรื่องของ breathing exercise ก่อนนอนนะครับท่านจะนั่งสมาธิก่อนนอนสัก หนึ่งถึงห้า นาทีก็ได้นะครับสักช่วง สามทุ่มสี่สิบห้า นั่งสัก สิบห้า นาทีแล้วก็เข้านอนตอน สี่ทุ่มนะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของอากาศในห้องนะครับเรื่องของอากาศในห้องก็คืออุณหภูมิในห้องเนี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเนี่ยกำลังหลับสบายเลยแต่ถ้าบ้านของท่านใดไม่ได้มีแอร์ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับก็เน้นอากาศถ่ายเทนะครับให้ห้องนอนสะอาดกลิ่นนะครับสีนะครับสีส้มสีอ่อนนะครับทำให้เราหลับได้ดีนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับดินน้ำลมไฟนะครับท่านจะหลับลึกแบบง่ายๆเลยสองเท่านั้นเองลองเอาไปใช้กันดูแล้วได้ผลยังไงอย่าลืมเล่าสู่กันฟังครับและท่านที่สอบถามมาเกี่ยวกับคลาสเรียนออนไลน์ต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้กำลังลดราคาพิเศษอยู่แล้วกำลังจะขึ้นแล้วและอย่างเหมือนเดิมครับขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่เคยลงมาตลอดสองปีมานี้นะครับโอเคครับแล้วมาเจอกันในคลาสครับท่านสามารถแอดไปที่ ไลน์ at ดร ท็อป สโตร์ ได้หรือพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้เพื่อรับรายละเอียดและส่วนลดพิเศษครับสวัสดีครับบ๊ายบาย